พี่เอก
อะไร
มีเพื่อนๆเขาบอกว่าอยากให้พี่เอกแต่งตัวเป็นฮักกี้วักกี้อะ
ทำไมเป็นพี่เอกล่ะ
<laughs> มันก็ต้องเป็นพี่เอกไง ก็พี่ฝนแต่งแบบนี้ไม่ได้หรอก
ทำไมจะแต่งไม่ได้ก็แต่งสีชมพูไง
<laughs> เดี๋ยวเอาไว้คราวหน้า แต่แบบตอนนี้ให้พี่เอกแต่งก่อนก็แล้วกัน
แล้วพี่เอกต้องอุ้มโบอีกนานไหม
<laughs> ก็ไม่รู้ดิ แล้วแต่เลย ตั้งแต่คราวที่แล้วแล้วโบยังกอดไม่ปล่อยเลยอะ
เอ้ย โบเป็นหมาขี้กลัว
เออ วิ่งหนีก่อนตลอดเลย เอาอย่างนี้ดีกว่า พี่เอกไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนเลยก็แล้วกันนะ
อ้าวต้องเปลี่ยนเสื้อผ้าด้วยเหรอ
ใช่แล้วใช่แล้วพี่เอกกลับไปเปลี่ยนเป็นชุดอะไรนะ ที่มันอะไรอะต่อยมวยต่อยมวยอะ
ก็ชุดต่อยมวยอะดิ
<laughs> ชุดภาษาอังกฤษต่อยมวยเขาเรียกว่าอะไรอะ
<laughs> boxing อะเหรอ
boxing อะเหรอเอองั้นไปเปลี่ยนเลยไปเปลี่ยนเลย
เออ เอาไปเปลี่ยนตอนนี้เลยเหรองั้น
ใช่ใช่ใช่
โบเองลงไปก่อนไป
งั้นเดี๋ยวให้โบรอที่นี่หรือว่าพี่เอกจะเอาโบไปด้วยอะ
ไม่รู้เอาโบไปด้วยก็ได้ไหม
แน่ใจนะว่าเอาโบไปด้วยอะ
เอาไว้นี่ก็ไม่มีประโยชน์อะไรแล้วยืนสองขาทำไมเนี่ย มานี่โบโบ เดี๋ยวต้องไปเปลี่ยนชุดก่อนเหรอโบมาเร็วๆเดี๋ยวรถชน ทำไมโบช้าอย่างเงี้ย ตามพี่เอกมาเร็วๆ โอ้ยเดี๋ยวน้องๆขอรอกันนานเร็วเข้ามานี่ นี่ขั้นแรกต้องเข้ามาแต่งตัวก่อน แล้วก็ พี่เอกก็จะต้องไป แต่งตัวตรงไหนเนี่ยลืม เออนี่นี่ตรงนี้แล้วก็พี่เอกก็ไปเอาชุดเอ่อ คิกบ็อกเซอร์นี่อ่ามาใส่แค่นี้ก็ได้แหละเสร็จแล้ว <laughs> โว้ พร้อมยัง บูอ่ะตามมาตามมาเดี๋ยวไปหาพี่ฝนก่อน เปลี่ยนแค่นี้แล้วมันจะกลายเป็นฮักกี้วักกี้ได้ยังไงเนี่ย มาเร็วโบ โบ โบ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  พี่ฝนพี่เอกมาแล้ว
มาแล้วเหรอ
มาแล้วแล้วสามสามคนนี่เขามาทำอะไรเนี่ย
<laughs> ไม่รู้ดิเห็นยืนเป็น background ข้างหลังตั้งนานแล้วเนี่ย
เมื่อยไหมน่ะ
น่าจะเมื่อยนะเห็นยืนเอียงกระเทเล่ตั้งนานแล้วอ่ะเอาแล้วเปลี่ยนชุดมาแค่นี้เหรอ
อ้าวก็พี่ฝนให้ไปเปลี่ยนชุดมาแบบนี้นี่นา
ใช่ใช่ใช่ลืมเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยหลังจากที่พี่เอกเปลี่ยนชุดแล้วอ่ะนะพี่เอกก็ต้องเอิมต้องเลือกอันเนี้ยเลือกอะไรอ่ะ
material เนี่ยเหรอ
ใช่ <laughs> แล้วก็เปลี่ยนเป็นแบบเหมือนกับสีด้านๆอ่ะหรือว่าเราจะเอาเป็นแบบสีขาวๆแบบนี้แล้วก็เปลี่ยนสีเป็นสีฟ้าๆดีอ่ะ
โหยัน metallic เหรอพี่เอกเอาว่าเป็นแค่ gloss ก็พอแล้วมั้ง
ถ้าเลือกแบบนี้เราจะสามารถเปลี่ยนเป็นสีฟ้าได้ไง
โอ้โหมันสดไปหรือเปล่าเนี่ยพี่ฝน
เอาอย่างนี้แหละสีสดๆเป็นหัวหน้ากลุ่มของเขาก็ต้องมีอะไรแตกต่างบ้าง
อ้าวแล้วเราจะทำหัวกันหน้าไงเอาหมวกอะไรมาใส่อ่ะ
หมวกปาร์ตี้ไงหมวกปาร์ตี้
อ้าวแล้วหมวกปาร์ตี้ ใส่ลงไปแล้วมันจะกลายเป็นหมวกปกติอย่างนั้นได้ยังไงอ่ะ
ได้สิได้สิเพียงแค่เราเปลี่ยนสีพี่เอกเมื่อกี้พี่ฝนลืมลืมเปลี่ยนสีอ่ะ
อ่าเปลี่ยนเสร็จแล้วยังไงต่ออ่ะ
แล้วเราก็ต้องเลือกอันนี้มาเลือกเมนูอะไรเนี่ยไอเทมหรอแล้วก็หมุนหมุนวนๆมาแบบนี้พี่เอก
อ๋อเราก็มากลับแกน Z ใช่ไหมแกน Z ของไอเทมใช่ไหม
ใช่ ใช่หมวกปาร์ตี้เนี่ยปรับให้มันมีแบบขนาดเล็กขนาดใหญ่ตามที่เราต้องการอ่ะให้มันกลายเป็นหน้าฮักกี้วักกี้ไง
อ้าวแล้วถ้าเขาปรับไม่ทันทำไงอ่ะ
ก็ย้อนย้อนดูเอาก็แล้วกัน
<laughs> เรียกว่ามันใหญ่เกินไปแล้วนะ
แบบนี้แหละใหญ่ดีแล้วเป็นหัวหน้าแก๊งของเขาอ่ะเราก็ต้องเอาแบบนี้แหละโอ้ยใหญ่มากเลยอ่ะ
เออ มันยังไม่ค่อยตรงเท่าไหร่เปล่าเนี่ย
ตรงแล้วตรงแล้วแต่แบบว่าพี่เอกพี่เอกลืมเอาอันนั้นมา
อันนั้นคืออะไรอ่ะ
ลืมเอาตากับปากไปเอาตากับปากมาก่อนนะ
เราให้ไปอย่างนี้แล้วพี่เอกมองเห็นที่ไหนอ่ะ
ก็มึนๆไปแบบนั้นแหละ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เราเราไปเอาตากับปากที่ไหนเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะ หรือว่าไปเอาในตู้เสื้อผ้า ฮัลโหล นี่เข้ามาแล้ว เปิดประตูก่อน จากนั้นก็มาตรงนี้ เสร็จแล้วพี่เอกก็มาเลือกเอานี้ละกัน แก๊กกราสนี่
พี่เอกพี่เอกอยู่ข้างในเปล่า
ยูยูเสร็จแล้วก็เอามาสมาใส่ด้วยจะได้เป็นปากฮ่าฮ่า
เออเอาแบบนั้นแหละแบบนั้นแหละเดี๋ยวพี่ฝนช่วย
โอ้ย error
นิดหน่อยนิดหน่อย
อ้าวเสร็จแล้วก็เลือก mask color ให้เป็นสีแดงละกันจะได้เป็นปากเป็นไง
พอทำได้เปล่าวะ
ก็ได้อยู่เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวขอขยับนิดนึงกระดึบกระดึบกระดึบอ่า นี่แค่นี้ก็เป็นปากแล้ว แดงแจ๋มาเลย
อย่าลืมเลือกตานะตามันจะแบบหมุนหมุนวนๆนิดนึงอ่ะต้องค่อยๆปรับหน่อยนะ
ตาน่ะเหรอ
ใช่ใช่ใช่
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งพี่เอกกำลังทำปากอยู่นะ เอาละ กดไปเรื่อยๆก่อนก็ปรับไปตามใจชอบเลยนะให้มันออกมาสวยงามนะครับทุกคน
ตาได้ยังอะตาตา
ตาก็ทำเหมือนกันเลยเพียงแต่ว่าเราต้องดันออกมานะให้มันแบบโผล่ออกมาข้างนอกตรงกรวยที่เราเอามาคว่ำไว้นี่แล้วก็ขยายนิดหน่อย นี่ตาเป็นสระอิอย่างเท่อย่าลืมพลิกไปพลิกมาเพื่อให้มันเข้ามุมด้วยนะครับ คราวนี้พอเข้ามุมเรียบร้อยแล้วก็ดึงกลับเข้าไปให้ชิดอ้อย พี่เอกหมุนผิดอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอกลับใหม่ก่อนแน่เรียบร้อย
เดี๋ยวพี่ฝนไปดูฮักกี้วักกี้ตัวข้างหน้าบ้านสามตัวก่อนนะ
อ่าอ่าโอเคพี่เอกได้มาแล้วถึงจะหน้าตาแปลกๆแต่ ลองมาดูหน่อยสิว่าได้หรือยังพี่ฝน ฮัลโหลทุกคน
มายังอ่ะ
Hi everybody
มาแล้วเหรอไหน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 ขอดูหน่อยขอดูหน่อย
นี่
เฮ้ยพี่เอก
แทมแทม ใช่ไหมเนี่ย
พอได้พอได้โอ้แล้วทำท่าอะไรเนี่ย
<laughs> เอามันก็ต้องมีการโพส <laughs> โพสกันสักหน่อย
แล้วดูโบ้ดิ
โบคงงงอะเนอะนี่ตัวอะไรนี่
เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวคราวหน้าพี่ฝนทำเป็นคริสซี่มิสซี่คราวหน้าแล้วกันนะ
ได้แต่ว่าปุ๊กปิ๊กเป็นไรอ่ะโดนสตาร์ฟเหรอ
<laughs> ปุ๊กปิ๊กแอบมองพี่เอกอยู่อะดิสงสัยจะแบบพรึงเพริดมากไปหน่อย
เออพี่เอกว่าเกิดอะไรขึ้นกับปุ๊กปิ๊กแน่เลยเดี๋ยวพาไปหาหมอกันเถอะ